ทุกอย่างเนี่ยมีระบบมีระเบียบมีความละเอียดอยู่เยอะมากๆเลย เมื่อกี้ใครใครถ้าฟังดี พระอาจารย์เพิ่งจะบอกว่า ยืนฉันน้ำไม่ได้ นะคือเดินไปเนี่ยจะกรอกปากไม่ได้นะ ยืนอยู่คุยกันเนี่ยกรอกปากไม่ได้ อาบัติอาบัติคือเป็นโทษ เป็นโทษทางพระสงฆ์เป็นโทษทางสงฆ์ อืมถือว่าผิด ผิดกฎ วันแรกเลยอาตมาประเดิมเลย <laughs> ยืนคุยกันกับพระเพื่อนเนี่ยด้วยความเคยชินก็ยกกรอกปากเลยโอ้สบายใจแต่โชคดีมีพระเพื่อนอีกท่านหนึ่งมาเห็นพอดีบอกโยมเอ้ยไม่ใช่เอ่อท่านท่านเรียกท่านนะท่านท่านเอ่อท่านนั่งฉันนี่ท่านบอกโอ้ยลืมลืมอะไรเงี้ยเพราะเราบางทีก็ก็ลืมตัวนะด้วยด้วยความเคยชินเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝึกตนให้มีวินัย พอมีมีวินัยมันก็จะเกิดความเคยชิน ความเคยชินก็จะเป็นเอ่อเป็นสันดานนะที่เกิดขึ้นในตัวแล้วก็จะเป็นเป็นสิ่งที่เรียกว่าฝังอยู่ในรากฐานของการใช้ชีวิต ก็ เดี๋ยวจะให้โอกาสได้ ฟังนะพระอาจารย์เพิ่งได้เมตตาเทศนาธรรม นิมนต์ครับอาจารย์
เห็นไม่ต้องเรียกอาจารย์ณเดชน์แล้วเรียกพระอาจารย์ณเดชน์แล้วฟังจากคำเทศน์ไม่ธรรมดานะ พูดได้ คือฟังเนี่ยต้องจับใจความว่าเราได้อะไรจากที่ท่านเมตตาสละเวลาอันมีค่ายิ่งเลยเนี่ย ธรรมดาคิดเป็นนาทีนะ นาทีหนึ่งตั้งกี่ กี่พันกี่หมื่น นี่อุตส่าห์สละเวลาอันมีค่ามาเทศให้พวกเราฟัง พยายามเรียกว่าลองพิจารณาในจิตของเราที่ท่านเทศเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่ต้น ไม่ว่า conclusion สรุปในจิตคร่าวๆว่าเราได้รับอะไรจากการฟังเทศบ้าง ที่เมื่อกี้ท่านก็สรุปให้ฟังคร่าวๆทีหนึ่งนะใช่ไหม เรื่องความอดทน ยากตอนต้นสบายตอนปลายใช่ไหม เรื่องความความภาคเพียร เรื่องความกตัญญูกตเวทีกับพ่อแม่ ทำ วัยรุ่นเนี่ยถ้าเกิดว่าคิดเป็นว่าทำแล้วเดี๋ยวพ่อแม่เสียใจไม่กล้าทำ จะไปทำชั่วไม่กล้าทำเลยนะ เดี๋ยวพ่อแม่เสียใจนะ พ่อแม่กว่าจะหาเงินหาทองมาด้วยความยากลำบากทั้งนั้นเนี่ย เพื่อให้ลูก ของดีๆ ถ้ามีของดีๆพ่อแม่ก็คิดก็ให้ให้ลูกใช่ไหม ของไม่ดีพ่อแม่ทำไม พ่อแม่ทำไม ฮะ ทิ้งไป ของไม่ดีทิ้งไปหรือกินเอง ถ้ามันเสียมากก็ทิ้งไป ไม่คุ้ม ถ้าไม่เสียไม่มากก็อาจจะกินเองของมีให้ลูกกินไง แต่คือคือว่าทำทุกอย่างเพื่อลูกเนี่ย เลือดเนื้อเชื้อไขท่านก็นึกถึงพระคุณ ถ้าเราคิดอย่างนี้คิดเป็นว่าเดี๋ยวท่านเสียใจ
กินเดี๋ยวก็กินหมดอ่ะโอ้ยังอ้วนเลย
กลัวเป็นห่วงท่าน
โอ้โหเราทุกเรามีลูกไงเราทุก
อย่างนี้ไม่กล้าทำความผิดละ เพราะในชีวิตของอาตมาสมัยก่อนที่เรียนที่กรุงเทพตลอด
เมื่อเมื่อก่อนนี่เก้าสิบโลนะ
อยู่อัสสัมศรีราชา มหนึ่งถึงมสาม
ตอนนี้เก้า
มสี่ถึงมหกก็ไปที่อัสสัมชัญพาณิชย์
มาดูตอนนี้สิปรับปรุงมั่ง
เข้าที่มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ เอ แบค อีกสี่ปีก็จบมา ก็อยู่ก็คือห่างพ่อแม่มาตลอดนะ แต่เราคิดเป็นนะจะทำอะไรกลัวพ่อแม่เสียใจ คนจะไปเที่ยวที่ไม่รู้จิตมันละอายใจไม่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 ชอบพวกนั้นเลยเนี่ย มันเป็นเองฝังอยู่ในจิตลึกๆว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อแม่เสียใจ แต่ต้องนึกถึงพระคุณแม่ตลอดนะ คุณแม่บางออนเนี่ยยังนึกถึงนึกทีไรซึ้งใจทุกทีนะ เพราะอะไรถึงซึ้งใจ เวลาอยู่ที่สมัยวัยรุ่นเนี่ยสี่ห้าหกขอเงินท่าน คุณแม่ขอเงิน สมมุติขอห้าร้อยท่านให้พันหนึ่ง ขอพันหนึ่งท่านให้สองพันคูณสองอ่ะ ยิ่งซึ้งใจยิ่งไม่กล้าไปใช้แบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ สาเหตุที่ท่านให้อย่างนี้งั้นเพราะอะไรท่านบอกว่ากลัวลูกทานไม่อิ่มโหฟังแล้วซึ้งใจนะ กลัวลูกรับประทานไม่อิ่ม เพราะวัยกำลังโต เดี๋ยวสมองไปจำหนังสือไม่แน่น โหฟังคุณแม่พูด ไม่กล้าไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้าเลยเนี่ย ถ้าแม่ไม่รู้นะ แต่รู้หรือไม่รู้เราก็ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้า เข้าใจไหม เพราะว่านึกถึงพระคุณท่านไง ตอนสมัยเรียนเป็นอย่างนี้มาตลอด ถึงปัจจุบันนี้ก็ยังนึกถึง นึกถึงตรงนี้ก็ยังซึ้งใจตลอดนะ เพราะอย่างสมัยวัยรุ่นเนี่ยอยากได้อะไรแม่จะตามใจ ตามใจมาก อยากจะได้ต้นไม้ ซื้อต้นไม้มา แม่ก็ส่งเสริม แบบแต่ที่มันถูกทางนะ แบบมีสุขชอบเลี้ยงต้นไม้ บางชอบบ้าปลาก็จะโอ้โหซื้อปลามาเยอะมาก บางช่วงบ้า แต่งป้ายที่เป็นเกี่ยวกับงานอดิเรกบ้าสักอันโอ้ก็จะซื้อสักอันมาเยอะมาก แม่ก็จะแบบใจดีอ่ะ ว่านึกถึงแบบ แต่เรามีข้อคิดนิดนึง เอ๊ะ เวลาอยากได้ก็ทรมานมากเลย อยากได้มาให้ได้ แต่พอได้มาแล้วปุ๊บ ก็ดีใจมาก ผ่านไปประมาณสามวัน สี่วัน ห้าวันก็เฉยๆแล้ว เบื่อทิ้ง
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์พูดเลย เดินหน้าจ้ะ เรากลับไปเรียนแผนเพราะว่าจดหมายมาแล้ว
มีโอกาสน่าเชิญคุณแม่แก้วมาบอกวิธีการเลี้ยงลูกนิดนึง เลี้ยงแบบไหน ได้แบบนี้ แต่ว่าวันนี้พอดีว่าท่านท่านมีธุระนะ แต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดข้างนอกสถานที่ไม่ไม่มีฟรีอย่างนี้แล้วนะ ข้างนอกมันก็ต้องเป็นอัตราทั่วทั่วไปไม่ใช่ เข้าใจไหม น่าให้แม่แก้วมาพูดให้ฟัง เพราะว่าแต่วันนี้ท่านมีธุระด่วนนะ ไว้โอกาสหลัง พูดถึงว่าเลี้ยงลูกเก่ง ลูกมีเพียบเพียบพร้อมทุกอย่าง เรียนเก่ง เป็นแบบอย่างที่ดี เข้าใจไหม เข้าใจหรือเปล่า ไม่ใช่คุณคุณอาล็อกแรกทันทีเลยชอบแบบแม่แก้วดีไม่มองอาจารย์ ล็อกแรกทันที เลี้ยงลูกเก่งมาก เลี้ยงได้ดี ไม่ พูดถึงเรื่องอะไรนะ อ๋อ โอ้พระณเดชน์ก็ยอดเยี่ยมมากพระอาจารย์ณเดชน์นะครับฟังจากคำเทศน์ไม่ธรรมดา ก็คืออยากได้อะไรท่านให้หมดอ่ะ แล้วมันจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ผ่านมาสามวันสี่วันห้าวัน มันก็เฉยๆอ่ะ สมัยก่อนตรงนี้มันเป็นคติธรรมมากเลยว่า เอ้ย อยากได้พอได้มาอาทิตย์หนึ่งเดือนนึงมันก็เฉยๆแล้ว สมัยก่อนพอเรียนที่ เอ แบบปุ๊บปีหนึ่งอยากได้รถแม่ก็ซื้อรถให้ ยังจำได้ว่าตอนนั้นเรโนหกกำลังหกเรโน อาร์ สิบเก้ามั้ง หกแสนกว่าบาท คุณแม่ก็ซื้อให้เลย พอขับมาไม่กี่เดือนก็เฉยๆแล้วเบื่อแล้วเห็นไหม จิตมันก็รู้สึกว่า เออ พออยากได้ก็ทรมาน พอได้มาก็ดีใจ หลังจากนั้นมันก็เฉยๆ แล้วก็เป็น เป็นวัฏจักรไปเรื่อยน่ะ สาระมันไม่ค่อยมีอะไรมากเลยเห็นไหม สังเกตดู พอเมื่อก่อนก็ ก็ตอนเรียน เอ็น ที ซี ก็อยู่แถวโรงเรียนง่าย พอเข้า เอ แบบปุ๊บ อยู่กันสามพี่น้อง ผู้ชายหมด คุณแม่ก็เป็นห่วงลูก ว่าเดี๋ยวเดินทางลำบากหนูก็เลยซื้อบ้านแถวบางนาให้ช่วงนั้น ก็ ก็ซื้อบ้านซื้อรถให้ เพราะว่าลูกอยากได้ก็ตามใจหมด พอได้มาปุ๊บมันก็ดีอยู่ระยะแรก จากนั้นก็เฉยๆ สาระแก่นสารก็ไม่มีอะไรมากเลย แล้วพออยากมีแฟนก็มีแล้วก็เฉยๆ ก็ดีทุกอย่างมันก็เฉยๆ มันก็เป็นแบบเพื่อนกันไปเวลามีจริงๆอ่ะ มันก็รู้แต่ไม่เคยอกหักไม่เคยอะไรนะ บางคนเคยถามแต่อันนี้ไม่เคย ไม่เคย ไม่เคยอกหัก ไม่เคยหักอกใคร มันก็รู้สึกเฉยๆ มันก็เป็นธรรมดาธรรมชาติไปหมด มันก็ไม่มีสาระอะไรมากไง อยากได้พอได้มาก็เฉยๆ ตอนนั้นก็อยากพอเรียนจบอยากเรียนจบมาก พอจบปุ๊บรับปริญญาปุ๊บก็รู้สึกเออดีใจ ผ่านไปไม่กี่เดือนก็เฉยๆอีกแล้ว อยากทำงานมาก พอได้งานเออก็รู้สึกว่าดีนะ ได้ ได้งานทำหาเงินได้เอง ยังจำได้ตอนนั้นอยู่ที่บริษัท ซี พี ส่งออก Frozen Chicken ไก่สดแช่แข็ง ไปทาง อี ยู ทั้งหลายนะ อี ยู เอย ญี่ปุ่นเอย อยากทำ ก็เดชะบุญนะ คงจะมีเหตุปัจจัยเพื่อนๆได้เงินเดือนสตาร์ทแค่ แปดพัน นะ แต่ตอนนั้นอยู่ปีสี่ได้ทำงาน ยังได้สตาร์ทหมื่นหนึ่ง เมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้ว ยี่สิบห้าปีที่แล้ว อายุแก่แค่ไหนนี่คิดดู ยี่สิบห้าปีที่แล้ว ก็พอได้มาจริงๆปุ๊บมันก็เฉยๆอะ จบมาพอจบพอออกจากที่ทำงานเรียนจบทุกอย่างแล้ว ก็คิดว่าอยากจะไปต่อต่างประเทศ ก็ดูว่าดูดูดูอะไรไว้คร่าวๆแล้ว ว่าจะไปต่อที่ที่วัยรุ่นที่อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นี้น่ะ กลัวพ่อแม่เสียใจเข้าใจไหม กลัวพ่อแม่เสียใจ อยากได้นู่นอยากได้นี่ไม่ต้องไปอยากได้มากหรอก พออยากได้แล้วก็เฉยๆไม่มีแก่นสารสาระอะไรมาก เป็นเรื่องเป็นอย่างนั้นจริงๆเลย พอผ่านมาก็เลยรู้สึกเฉยๆไปหมดทั้งโลกอ่ะ มันเฉยๆมันไม่มีแก่นสารอ่ะ ได้มาไม่กี่เดือนไม่กี่เป็นไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็ต้องเบื่อ ทานข้าวมื้อนึง ฟาดส้มตำทุกมื้อ เช้าก็ส้มตำกลางวันส้มตำเย็นส้มตำสองอาทิตย์จะเบื่อไหมนะ อร่อยแซ่บแค่แซ่บหลายแค่ไหนก็ก็เหอะ มันจะเบื่อบ่ เออ ฟาดมันทุกมื้อมันเบื่อบ่ ฟาดทุกมื้อเนี่ยเบื่อทุกคนเหมือนกันหมดอันนี้ก็เหมือนกัน ยิ่งสามีภรรยาเพื่อนพ้องอยู่ด้วยกันทั้งวันทั้งคืนเห็นไหมคุยกันทะเลาะเบาะแว้งบ้างเข้าหูบ้างไม่เข้าหูบ้างก็กระทบกระทั่งเป็นธรรมดาแต่ที่เหลือคือเมตตากันอภัยทานกันเผื่อแผ่กันกรุณากันไปก็ผ่านพ้นมาก็ประคองกันได้ด้วยดี พอเข้าใจไหม